สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ได้ปลามาหนึ่งโต เป็นปลาในเนาะ เฮาก็เลยจะมาเฮ็ดเป็นเมนู มื้อนี้เฮ็ดเป็นเมนูก็คือก้อยปลาในเนาะพี่น้อง เมื่อเฮาได้ปลามาแล้ว เฮาก็จะเอามาแล่เอาเนื้อ แล้วก็เอากระดูกเนาะ ไปต้มเฮ็ดน้ำซุปซดกัน คนลาวส่วนหลายเนาะพี่น้อง จะมักก้อย มักลาบแบบอาหารดิบหั้นนะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าก็จะนิยมกินกันเนาะ เฮาก็จะซอยเอาแต่ซี้นเนาะ มาเฮ็ดก้อยเนาะ กระดูกเฮาก็จะสับไปต้มเนาะพี่น้อง นี่ ได้มาแล้วเฮาก็จะแยกก้างแยกกระดูกเนาะพี่น้อง แล้วเฮาก็จะเอานำมาซอย มาซอยเป็นจั่งซี้เนาะ ซอยแล้วก็คั้นน้ำบักนาวพี่น้อง คั้นน้ำบักนาวให้มันแข็งๆ แล้วก็ใส่เกลือ แป้งนัว ข้าวคั่ว หมากเผ็ดลงไป ก็จะประมาณนี้เนาะ หลังจากนั้นก็คนเลคนเล ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพี่น้อง ข้อยลืมถ่ายอันวิดีโอ อันเป็นวิดีโอนะเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นน้ำซุปน้ำต้มเนาะพี่น้อง แซ่บคัก ฝากติดตามแหน่เด้อพี่น้อง